ย้อนฟังสเปคสาวในฝันยอร์ช ยงศิลป์ คนแบบไหนคือใช่เลย ต้องบอกเลยว่าน่าจับตากันเลยทีเดียวกับกระแสการเปิดตัวของนักแสดงหนุ่มไทยอนาคตไกลยอร์ช ยงศิลป์ที่แจ้งเกิดบทบาทวันเฉลิมลูกแม่ลำยองในละครทองเนื้อเก้าหลังว่ามีข่าวลือว่าตอนนี้ยอร์ชไปเป็นเด็กฝึกเทรนนีเอและเตรียมได้เดบิวต์เป็นศิลปินเกาหลีในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นค่ายชื่อดังอย่าง Bright Hit Entertainment ค่ายเดียวกับวง บี ที เอส งานนี้แฟนๆต่างก็พร้อมใจการสมัครเป็น F กันรัวๆ เพราะว่าเห็นหน้าเห็นหน้าน้องแล้วมาตั้งแต่เด็กๆ เป็นคนเก่งหนึ่งความสามารถหลากหลายและล่าสุดแฟนๆก็ยังไปขุดคลิปเมื่อยอร์ชเคยไปออกรายการสามแซ่บและมีการพูดถึงสเปคหญิงที่ว่าชอบขยันเหมือนแม่ต้องทำงานบ้านเป็นแต่ถ้าไม่เป็นเดี๋ยวยอร์ชสอนให้ ส่วนภาพลักษณ์ไม่ติดสูงต่ำดำขาวได้หมดหน้าตาโอเคเกาหลีฝรั่งหรืออะไรก็ไม่ติดขณะที่ต่างคอมเมนต์นั้นก็แสดงความคิดเห็นกันสนั่นว่าก็น้องสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กเลี้ยงน้องว่างทำงานบ้านได้หมดทุกอย่างไอวันลูกแม่นับจากนี้เราจะขยันเพื่อยอร์ช ขอกวาดบ้านถูบ้านล้างจานก่อนนะคะเป็นคนขยันขึ้นมาทันทีเตรียมเก็บกระเป๋าย้ายเข้าบ้านแล้วหนึ่ง